สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับช่อง Ton Crypto นะฮะวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน ปี 65 นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาอัปเดตราคาแนวโน้มของ Bitcoin นะครับ แล้วก็มีข่าวสารเกี่ยวกับการเงินโลก ที่เราจะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์โลกตอนนี้ยังย่ำแย่ นะครับ หุ้นน้ำมันทองคำนะครับคริปโตนะครับเละเทะนะครับ แต่เละที่สุดก็น่าจะเป็นตลาดคริปโตนี่แหละนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรลงช่องสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเลยนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งหายป่วยจากโควิดได้แค่ 2-3 วันนะครับ หลังจากหายป่วยก็มีอาการอ่อนเพลียนะครับ เหนื่อยล้านะครับ พูดมากก็ไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ง่วงอยู่ตลอดเวลานะครับ เลยพยายามอยากนอนพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าโดยปกติผมเองก็เป็นคนที่พักผ่อนน้อยอยู่แล้วนะครับ นอนเกือบเช้าทุกวันนะครับ กินก็น้อยนะครับ ตอนนี้ก็พยายามที่จะปรับ เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆที่ติดตามผมในช่อง YouTube ด้วยนะฮะ ที่ผมไม่ได้อัปเดตอะไรในช่วงนี้เนาะ อาจจะต้องติดตามดูช่องอื่นไปก่อนนะครับ อย่างเช่นช่องจานคิมจานเข้ม นะครับ หรือว่า ช่องของพี่แชมป์ของคุณบอลอะไรเงี้ยครับ ที่เขาอัปเดตข่าวนะครับ แล้วก็มีวิเคราะห์ราคาเหรียญด้วยนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ผมก็อาจจะกลับมาทำช่องได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมกันเนาะ ยังไงฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกัน เดี๋ยวมีอะไรช่วงนี้ก็อาจจะคุยกันในกลุ่มไลน์ไปก่อน นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาอัปเดตราคาให้นะครับ แล้วก็มีเอาคอยสัก 2-3 ตัวแล้วกันนะครับ เสริมมาให้นะฮะ เพราะว่า ช่วงนี้สติสตังค์ไม่ค่อยอยู่กับตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันก่อนนะครับ ว่ามีข่าวอะไรบ้างนะครับ ไปเริ่มต้นดูข่าวแรกกันเลยฮะ ข่าวแรกของวันนี้นะครับ ก็เป็นสีสันของวงการนะครับ ตลาดคริปโตลงบิตคอยร่วงทีไรนะครับปีเตอร์แชนนะครับ กูรูนักด่าบิตคอยนะครับ เขาก็ต้องออกมาพูดวิเคราะห์ว่าบิตคอยจะต้องลงอย่างนั้นลงอย่างนี้นะครับนะ ก็ ถือว่าดูผ่านๆไปแล้วกันนะครับ เขาก็มองว่าราคาบิตคอยเนี่ยอาจจะดิ่งลงถึง 7,500 เหรียญนะครับ หรือราวๆประมาณสัก เหรียญละ 250,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่า มันจะแปลกมากนะครับ ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เขาวิเคราะห์นะฮะ ก็ต้องรอดูเนาะว่าจะลงถึงอย่างที่เขาวิเคราะห์หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ข่าวต่อมานะครับ คริสโตเฟอร์นะครับ วอลเลอร์นะครับ ผู้ว่าการเฟดนะฮะ สนับสนุนให้ขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.75% อีกครั้งนะครับ ในการประชุมเดือนหน้าประมาณช่วง 27-28 กรกฎาคมนะฮะ ไม่เช่นนั้นเฟดอาจคุมเงินเฟ้อไม่อยู่นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะ เหลือเวลาอีกประมาณสัก เดือนกว่าๆนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ จะมีการประชุมเฟดอีกครั้งนะครับ ล่าสุดก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว 0.75 จะควบคุมเงินเฟ้อได้มากน้อยแค่ไหน เราก็ต้องคอยตามดูกันต่อไปนะฮะ ถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.75 เนี่ย โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตลาดหุ้นคริปโตสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเนี่ยจะร่วงลงไปอีกเท่าไหร่นะครับ มองว่าปีนี้อาจทั้งปียันปีหน้าเลยก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็ข่าวต่อมานะครับจับตาตลาดคริปโตโลกนะครับบิตคอยน์นะครับหลุดต่ำกว่า 19,000 ดอลลาร์แล้วนะครับลงไปถึง 18,000 ดอลลาร์นะครับจริงๆล่าสุดมันก็ลงไปถึง 17,500 ดอลลาร์แล้วนะฮะคิดเป็นการร่วงลงนะครับมากกว่า 70% นะครับจาก all time high นะครับล่าสุดนะฮะ ขณะที่ตอนนี้นะครับสังเกตได้ชัดเจนว่าอารมณ์ของตลาดนะครับเปลี่ยนไปตรงกันข้ามกับตลาด 2 ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียว นะครับช่วงนี้คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาก็ได้ออกมาพูดถึงในแง่ลบเนาะของตลาดคริปโตนะครับนะถ้าคนที่เขาอยู่ฝั่งหุ้นเนี่ยเขาก็แหมนะครับมันก็ตรงกันข้ามกันอยู่แล้วนะฮะยังไงก็อยากฝากถึงเพื่อนๆเนาะที่เข้ามาลงทุนในคริปโตนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยลงทั้งหุ้นทั้งคริปโตนะครับผมไม่ได้สนใจว่า ตลาดฝั่งไหนจะเป็นยังไงนะครับผมรู้แค่ว่าเราเข้ามาเก็งกำไรนะครับแล้วก็เข้ามาหา ทรัพย์สินนะครับที่ดีนะครับเราก็ต้องเลือกนะครับไปศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับตัดสินใจได้เราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าใครจะพูดอะไรยังไงก็ตาม นะครับ ทุกสินทรัพย์ทั่วโลกนะครับเขามีเจ้าควบคุมตลาดอยู่แล้วนะฮะถ้าเป็นคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาก็อยู่ฝั่งหุ้นนะครับจะให้เขามาสนับสนุนคริปโตมันก็ แหมมันก็เสียผลประโยชน์นะเนาะผมก็ไม่อยากพูดนะครับเอาเป็นว่าเราก็เสพแค่ความสำเร็จแล้วก็แนวคิด mindset ของเขาแล้วกัน นะครับใครจะอยู่ฝั่งไหน ก็ต่างคนต่างมีแนวทางเป็นของตัวเองนะครับถ้าใครจะลงทุนคริปโตก็ศึกษาบิตคอยน์ซะนะครับศึกษานะครับที่มาที่ไปนะครับแล้วก็ดูแนวโน้มในอนาคตว่าจะมีการเติบโตมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ต้องเข้าใจสถานการณ์โลกด้วยนะตอนนี้ส่วนจะลงทุนหุ้นก็ไปศึกษากิจการนะครับศึกษาข้อมูลเชิงลึกของบริษัทนะครับจะลงทุนปันผลกองทุนรวมนะครับเทรดหุ้นเทรดอะไร ก็ไปศึกษาสิ่งเหล่านั้นให้เข้าใจแบบลึกซึ้งนะครับนะจะได้ไม่ต้องไป ฟังคนอื่นมากนะครับมีข่าวสารอะไรมาก็เสพข่าวฟังหูไว้หูแล้วก็เก็บไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนั่นเองนะฮะ แล้วก็ข่าวต่อมานะครับโดนเทขายหนักนะครับล่าสุดกองทุนตราสารหนี้ทั่วโลกนะครับเผชิญกระแส ทุนไหลออกนะครับหรือก็คือการเทขายจากนักลงทุนไปกว่า 8,000 ล้านดอลลาร์นะครับในสัปดาห์นี้เพียงสัปดาห์เดียวนะครับหลังเฟดเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็น 0.75% นะครับ เพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อและทำให้สถิติการเทขายนะครับพันธบัตรเอกชนในปีนี้สูงถึง 3.5 หมื่นล้านดอลลาร์ไปแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ดัชนีหลักหุ้นสหรัฐนะครับกลับมาร่วงอีก 3% นะครับ โดย NASDAQ นะครับ100กำลังจะหลุดระดับ 11,000 จุดอีกครั้งนะครับนอกจากนี้หุ้นทั่วโลกนะครับรวมถึงยุโรปอังกฤษจีนร่วงแดงทั้งกระดานนะครับบิตคอยน์หลุด 20,000 เป็นที่เรียบร้อยนะขณะที่ธนาคารกลางโลกนะครับแห่ขึ้นดอกเบี้ยมีอะไรสำคัญต้องรู้นะครับอันนี้ก็ต้องคอยตามดูกันต่อไปนะฮะ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยข่าวสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับดอลลาร์นะครับดูเหมือนขาขึ้นของดอลลาร์จะยังไม่หยุดง่ายๆนะครับจนกว่านโยบายจากเฟดนะครับจะมั่นคงนะครับค่าเงินดอลลาร์ยังคงทำผลงานแย่ในวันพฤหัสนะครับจากวันก่อนหน้านะครับแต่คาดว่าจะขาดทุนไม่นานนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจโลกยังคงวุ่นวายและก็ธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่เข้มงวดมากนะครับขึ้น จะผลักดันให้นักลงทุนให้เข้าสู่ตลาดสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างดอลลาร์นะครับดัชนีดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งติดตามค่าเงินดอลลาร์เทียบกับกลุ่มเงินสกุลเงินหลักนะครับอีก6สกุลเงินลดลง 1.2% นะครับเป็น 103.64 นะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์นะครับได้รับแรงหนุนจาก2ปัจจัยนะครับคือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะฮะจากเฟดและก็ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกนะครับแต่ยังไม่มีสัญญาณว่าปัจจัยไหนจะทำให้ดอลลาร์กลับตัวลงทำให้แนวโน้มของสกุลเงินดอลลาร์นะครับยังคงมุ่งหน้า ไต่ระดับขึ้นต่อไปอีกนะฮะ และถ้าเกิดว่าเรามาดูกราฟของ Dollar Index นะครับต้องบอกว่าโอ้โหแนวโน้มนะครับยังปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าในระหว่างทางจะมีการย่อตัวบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับแต่ภาพโดยรวมนะครับแรงซื้อ ก็ยังเยอะกว่าแรงขายนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเกิดความผันผวนหนักเหมือนกันนะครับ ถ้าดูจากสัญญาณ MACD หรือว่า MACD นะครับแรงซื้อก็ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับปริมาณการซื้อขายของแท่งเทียนนะฮะ ก็ยังมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนะครับส่วน RSI ก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ย่อลงนะครับแล้วก็ดูเหมือนทำทรงจะขึ้นอีกรอบนะฮะก็ต้องรอดูเหมือนกันนะฮะว่า โอ้นะครับหลังจากขึ้นไปทำไฮอยู่ที่ประมาณ 105.5 นะครับก็ไม่รู้ว่าจะปรับตัวขึ้นได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าขึ้นอีกก็ ยาวเลยนะครับถ้าขึ้นได้ทำไฮมาอีกรอบก็ โอ้ตลาดหุ้นนะครับคริปโตก็ไม่รู้ว่าจะร่วงลงถึงเท่าไหร่อีกนะครับยังไงก็ต้องตามดูนะครับเพราะว่าเดือนหน้าก็เห็นบอกจะขึ้นอีก 0.75% นั่นเองนะครับตอนนี้แนวโน้มดอลลาร์ก็ยัง เป็นขาขึ้นอยู่นะฮะยังไม่ได้มีการปรับตัวเป็นขาลงแต่อย่างใดนะครับก็ต้องคอยตามดูกันต่อไปนะฮะ เรามาดูราคาบิตคอยน์กันต่อนะครับหลังจากหลุด 20,000 นะครับตอนแรก ผมก็กะว่าผมมองไว้ตอนนี้มี2แนวรับนะครับแต่ว่าแนวรับแรกมันตรงตามความคิดผมไปแล้วนะฮะก็มีคนถามเข้ามาว่าบิตคอยน์จะลงไปถึงเท่าไหร่นะครับจริงๆผมมองว่าตอนแรกคิดว่า 20,000 จะเอาอยู่นะครับปรากฏว่าเอาไม่อยู่ นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแม้แต่นักกูรูแบบที่เขาเก่งๆเนาะวิเคราะห์กราฟนะครับสาย Elliott Wave บางทีก็ยังผิดพลาดได้เลยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็มีทฤษฎีอ้างอิงเนาะนะครับว่ามันจะขึ้น wave เท่าไหร่ลง wave เท่าไหร่นะครับเป็นขา A B C นะครับอันนั้นก็ผมอาจจะไม่ค่อยได้ถนัดอัปเดตแบบนั้นเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าผมเข้าใจไหมผมเข้าใจนะครับก็ผมจะเน้นวิเคราะห์แบบว่า ให้เพื่อนๆเห็นภาพระหว่างวันแล้วกันนะครับที่แบบว่าสามารถเทรดแล้วก็ทำกำไรรอบสั้นได้1ชั่วโมง4ชั่วโมงหรือว่า day trade อะไรประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ต้องบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันลงมาแนวรับสำคัญอีกหนึ่งแนวรับนะครับอยู่ที่ประมาณ 17,500 นะครับตอนนี้ก็ต้องลุ้นอีกทีนะครับว่ารับนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีข่าวสารอะไรที่ไม่ดีมากระทบอีกไหมนะครับแล้วก็ทำให้ Bitcoin ร่วงลงไปอีกนะครับซึ่งตอนนี้นะครับถ้ามันหลุดประมาณ 17,500 นะครับผมมองรับต่อไปอยู่ที่ประมาณโซน อยู่ที่ประมาณ 15,800 นะครับโดยประมาณนะครับประมาณ 15,000 นะครับประมาณ 15,800 นะครับก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าจะลงถึงหรือเปล่า นะครับนะนี่โซนนี้เลยนะฮะต้องบอกว่าก้ำกึ่งมากๆนะเพราะว่ามันเป็นโซนที่มันมีการ ปรับตัวขึ้นนะครับนะฮะเป็นโซนที่มันขึ้นไปนั่นเองนะฮะเห็นไหม นะครับเป็นโซนที่มันวิ่งขึ้นมาแล้วก็มัน sideway อยู่ช่วงหนึ่งนะครับก่อนที่มันจะมีการปรับตัวเป็นขาขึ้นครั้งใหญ่นะครับผมก็เลยมองว่าโซนนี้น่าจะเป็นโซนสำคัญมากๆเลยนะครับหรืออาจจะเป็นหลุม จะมองเป็นหลุมสุดท้ายก็เป็นได้นะถ้าในมุมมองผมนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลงถึงหรือว่าไม่ลงอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่า 17,500 เอาอยู่ก็น่าจะเป็นโซนที่ดีเลยนะครับเป็นโซนที่ดีเลยนะครับนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับตอนนี้ก็นะครับมองเป็น2แนวรับและการรับที่1อยู่ที่ประมาณ 17,500 นะครับถ้ามันหลุดก็อาจจะมองไปที่ประมาณ 15,800 หรือว่าประมาณ 16,000 นะครับมองในโซนนั้นนะสำหรับผมนะฮะ เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ค่อยว่ากันนะเพราะตอนนี้แนวโน้มมันยังเป็นขาลงอย่างต่อเนื่อง ทีนี้เรามาดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับเกิดการ sideway นะครับนะแท่งเทียนมีการก่อตัวแล้วก็พยายามที่จะยกตัวสูงขึ้น นะครับกราฟก็มีการสวิงวิ่งขึ้นลงประมาณ 18,000 ถึง 18,500 ถึง 600 นะฮะเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ไอ้แท่งก่อนหน้าเนี่ย โอ้โหมีการ rebound ขึ้นไปอยู่ที่ 19,400 นะครับนะจากนั้นก็มีการร่วงลงมานะช่วงนี้ก็ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ในเมื่อกราฟมันสวิงแบบนี้นะฮะ เราทำยังไงได้นะครับทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากเราจะ แบบว่า อะไรนะฮะ คือเราต้อง เทรดทำกำไรเท่านั้นนะฮะนะใครเทรดไม่เป็นก็อาจจะต้องไปฝึกนะครับไปฝึกฝนนะครับถ้าเราไม่เทรดทำกำไรเราก็อาจจะอยู่ไม่ได้นะฮะ และถ้าเกิดว่าเรามาดูจากสัญญาณ RSI หรือว่าสัญญาณ MACD นะครับโอ้โหนะครับแรงขายเยอะมากนะครับก็ RSI นะครับตอนนี้ก็ยังหัวทิ่มลงเหวเลยนะครับ MACD ก็เหมือนกันนะครับปริมาณการซื้อขายก็โอ้โหแรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับแต่ถ้าเรามาปรับดูเป็น time frame 4 ชั่วโมงระหว่างวันนะครับที่แบบพอจะเล่น day trade ได้นะครับ ก็ยังแบบแหมก็ยังพอใจชื้นขึ้นมาอยู่นะครับตอนนี้กราฟเนี่ยมัน sideway เนาะทำ low ทำ high ต่ำลงนะครับแต่ RSI เนี่ยกลับ มีแรงซื้อเข้ามานะครับเห็นไหมฮะ มีการปรับตัวขึ้นของ RSI นะครับก็อาจจะทำให้ใจชื้นบ้างเล็กน้อยนะครับอาจจะมีการช่วง rebound สั้นๆนะครับนะตอนนี้เนี่ยผมมองแนวต้านอยู่2ต้านนะครับอยู่ที่ประมาณ 19,500 แล้วก็ 20,000 กลมๆนะครับนะก็กราฟเนี่ยถ้ามีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงนั้นๆนะฮะในระหว่างวันเนี่ยอาจจะทำให้กราฟ rebound ขึ้นไปโซนนั้นได้นะครับก็ต้องรอดูจับตาให้ดีนะช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ นะครับใกล้ไม่รู้ว่าใกล้หลุมหรือยังหรือว่าหลุมหรือยังอันนี้ก็ไม่มีใครคาดการณ์ได้นะครับแต่เอาเป็นว่าโซนเนี้ย เป็นโซนที่แบบ ส่วนตัวผมนะผมจะแบ่งไม้ทยอยเข้าซื้อแล้วนะสำหรับสายถือยาวบิตคอยน์นะ3ปี5ปี10ปีนะครับก็ลองไปพิจารณากันดูเนาะในโซนที่มันอยู่ณตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าจะรออีกได้เท่าไหร่เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าทุกอย่างมันกลับมาดี เวลามันขึ้นเนี่ยมันไม่รอเราอยู่แล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ใน time frame 4ชั่วโมงนะสัญญาณของ RSI มีแรงซื้อเข้ามานะครับ <coughs> นะฮะก็ลองวางแผนกันดูนะครับแต่ว่าแนวรับก็มองที่ 18,000 นี่แหละกลมๆนะครับนะถ้าไม่หลุดใครที่จะเล่นสั้นก็ลองวางแผนดูนะครับอาจจะเป็นจุด rebound ได้ ย่อลงมา test 18,000 แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ 18,200 18,500 หรือว่า 18,800 นะครับแต่แนวต้าน2ต้านอยู่ที่ประมาณ 19,000 19,500 แล้วก็ 20,000 นั่นเองนะครับก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับ แล้วก็เหรียญต่อมานะครับโซโลนานะครับดูเหมือนจะมีกระแสข่าวดีเข้ามานะครับก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวลบเนาะในเรื่องของอะไรนะฮะเกี่ยวกับการใช้งานนะครับหรือว่ามีเครือข่ายขัดข้องนะครับนะตอนนี้ก็ดูเหมือนจะมีกระแสเข้ามาแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้บวกนำหน้า BTC ไป 3% นะครับก็ต้องจับตาดูนะตอนนี้ใน time frame 4ชั่วโมงนะครับเกิดการ sideway นะครับกราฟไม่ได้มีทิศทางอย่างชัดเจนนะครับใน time frame 1ชั่วโมงใน time frame 1 day ก็เป็นการ sideway นะครับยังไม่มีทิศทางชัดเจนนะครับแต่ถ้าเรามาดูใน time frame เล็กนะครับก็กราฟก็มีความผันผวนค่อนข้างแรงเหมือนกันนะมีการวิ่งขึ้นลงนะเห็นไหมฮะ นะครับ ใครจะเล่นก็ลองวางแผนดูนะครับแนวรับผมมองต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ27ดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็ทำ low สูงขึ้นนะครับมีการย่อลงมาในโซนนี้นะครับประมาณ เนี่ยโซนเนี้ย ประมาณ28ต้นๆถึง28กลางๆนะครับนะ อันนี้เป็นแนวรับที่1นะครับแนวรับที่2ก็อยู่ที่ประมาณ 27.10 นะครับเนี่ยโซนนี้นะฮะ ถ้าย่อลงมาแล้วก็ sideway ตรงนี้นะครับไม่หลุดแล้วครับอาจจะขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับบิตคอยน์ด้วยแต่ว่าถ้ากระแสมันมาแรงก็อาจจะมีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่อง นะครับแนวต้านเล็กๆใน time frame 1ชั่วโมง 32.30 นะครับ นะฮะก็ต้องลองดูนะครับอันนี้ใน time frame 4ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดผ่านต้านตรงนี้ไปได้ก็น่าจะเป็น36นะฮะ ต่อมานะครับ Ethereum นะครับ Ethereum ก็โอ้โหนะครับหลุดแหมนะครับหลุด 1,000 ดอลลาร์จนได้นะครับ ทำราคาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ880 ดอลลาร์จุด34นะครับแนวโน้มกราฟทรงเดียวกันกับ Bitcoin เลยใน time frame 4ชั่วโมงนะครับมีการ sideway นะครับทำ low สูงขึ้นของกราฟแท่งเทียนนะฮะก็ต้องลุ้นกันนะครับแนวรับต่ำสุดที่ 1 อยู่ที่ประมาณ880 ดอลลาร์ นะครับตอนนี้ก็มาดูใน time frame เล็กนะครับที่มันพอเล่นได้นะครับรับอยู่ที่ประมาณ935นะฮะ ถ้าย่อลงมาในโซนบริเวณนี้นะครับตามแนวรับหรือว่าใกล้เคียงใครที่จะเล่นสั้นก็ลองวางแผนดูนะครับแนวต้านก็มีอยู่2ต้านนะครับ อยู่ที่ประมาณ977แล้วก็ 1,700 นะฮะอันนี้ก็ลองวางแผนกันดูนะถ้าใครอยากจะเล่นสั้นนะครับ อ่ะมาดู BTZ กันบ้างเนาะโอ้โหนะครับก็ นะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะสถานการณ์โลกนะครับไม่มีใครคาดถึงนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้นะครับนะฮะผมเองก็นะครับ ก็ฝาก stake ไว้อยู่นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนั่นแหละแต่ ก็ต้องอดทนนะเพื่อนๆนะครับก็ไม่รู้ว่าปลายปีนี้หรือว่าปีหน้ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ผมก็เชื่อว่ายังไงราคามันก็ต้องกลับมานะครับถ้าทุกอย่างมันกลับมาดีสถานการณ์โลกแบบดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็กำไรนะครับหายไปนะครับก็โอ้โห เกิน 100% นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องรออย่างเดียวนะครับก็ยังไม่มีแนวรับที่ชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าราคามันก็ลงตามสภาวะตลาดแล้วก็ลงตามบิตคอยน์ด้วยนะฮะ ก็มองว่าถ้าไม่หลุดในโซน 0.05 นะครับ00นะครับในโซนนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นจุดพิจารณาได้เหมือนกันสำหรับสายถือยาวราคาก็ยังเป็นเหรียญต้นน้ำอยู่ นะครับก็ทำได้แค่คืออดทนรอคอย แล้วก็รอให้ทุกอย่างกลับมาดีเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยการอัปเดตนะครับกระดาน OKX นะครับเป็นกระดานใหญ่อันดับ2ถึง3ของโลกเลยนะครับในแต่ละวันก็จะมีเหรียญสวนกระแสนะครับที่ไม่ได้ขึ้นลงตามบิตคอยน์ไม่ได้อยู่ตามสภาวะตลาดนะครับที่มีนักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรนะครับไม่ว่าจะเกิดจากการปั่นหรืออะไรก็ตามนะครับใครที่สามารถเล่นทำกำไรได้หรือว่าดูกราฟเป็นนะครับก็ลองถ้าอยากจะใช้งานในกระดานนี้ก็สามารถสมัครผ่านลิงก์ผมได้จะได้รับส่วนลด ค่าธรรมเนียมประมาณ 25% นะครับยังไงก็ไม่ใช่การชี้นำให้ลงทุนนะครับใครจะลงทุนศึกษาข้อมูลให้ดีวิเคราะห์ให้ดีแล้วก็รับความเสี่ยงให้ได้ นะครับก็มีเหรียญสวนกระแสทุกวันนะครับ 7 โมงเช้าจะเป็นการเปิดตลาดนะครับจะมีการตัดนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับก็นับ1ใหม่ทั้งหมดนะครับช่วงค่ำๆดึกๆก็จะมีเหรียญบวกสวนกระแส 20 30 40% ถึง 100% ทุกวันเลยนะครับใครที่จะเล่นกระดานนี้ก็ลองศึกษาให้ดีเพราะตอนนี้มันก็อัปเดตบ่อยนะครับก็ ฝากไว้ตรงนี้นะครับนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง ถ้าผมอาการดีขึ้นหรือว่าเริ่มมีสติสตังกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวก็อาจจะกลับมาทำคลิปได้ดีเหมือนเดิมนะฮะต้องขออภัยจริงๆเดี๋ยวมีอะไรคุยกันในกลุ่มไลน์ ลิงก์กลุ่มไลน์ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอของผมนี่แหละนะครับค้นหาดีๆนะครับหลายคนถามแล้วก็กดเข้าไม่เป็น ยังไงฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ